ถ้ารู้สึกว่าร้อนกาย ไม่สบายตัวเหลือเกิน จะมีวิธีจัดการกับมันยังไง ข้อ 1 ไม่ปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำนาน ข้อ 2 หลีกเลี่ยงการอยู่กลางแดดจัด ข้อ 3 หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ เพราะมันจะทำให้ร่างกายยิ่งร้อน ข้อ 4 สวมใส่เสื้อผ้าที่สบายๆ น่าจะสบายพอแล้วมั้ง นั่นน่ะ ดับร้อนทางกาย แต่ถ้าร้อนทางใจล่ะ จะดับยังไง
ความร้อนของคนก็คือการใช้อารมณ์ ขาดการยั้งคิด ขาดการใช้เหตุผลทำให้ความร้อนเนี่ยเกิดขึ้น การดับความร้อนก็ต้องใช้สติปัญญาในการประกอบดังนั้นเนี่ยต้องให้มีสติและปัญญาในการควบคุมในสิ่งนี้ สังฆทานนี่แปลว่าการทำทานให้แก่หมู่สงฆ์ก็ถือเป็นสิ่งที่ญาติโยมได้กระทำกันมากเป็นปกติเป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย สังฆทานมีการแบ่งประเภทไหมก็คือการแบ่งเป็น อาหารที่เป็นอาหารที่ฉันขบเคี้ยว ส่วนสังฆทานอีกแบบนึงก็คือสังฆทานที่ใช้ได้ตลอดไปก็คือสังฆทานที่เป็นสิ่งของต่างๆเช่นสบู่ยาสีฟันยาสระผมอะไรต่างๆ
เส้นทางบุญแรกของโครงการดับร้อนถวายความเย็น ณ วัดพระราม 9 ที่ทุกคนอนุโมทนาร่วมบุญกับ Masterkool ดับร้อนถวายความเย็น อิ่มบุญอิ่มใจตลอดเข้าพรรษา ติดตามเส้นทางบุญได้ที่ www.mastercool.com Facebook Masterkool Fan